ข้อดี ก็ทำให้เสียง นุ่มแล้วก็ไม่มีเสียงรบกวนนะครับ ไม่มีเสียงรบกวนจากข้างนอก เพราะว่าเราไปถ่ายกลางแจ้งนี่ จะมีเสียงรถเสียง อะไรรบกวนเยอะแยะไปหมดเลย แต่ถ้ามีไมค์ตัวนี้มันจะอยู่ใกล้แค่ตัวเรามาก เสียงก็จะนุ่มขึ้นซอฟต์ขึ้นตั้งเยอะนะครับ สั่งได้ครับใน Lazada นะครับ ไม่แพงครับ สามร้อยกว่าบาท Boya นี่เป็นของจีแดงนะครับ ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ผมลุยเดี่ยวเที่ยวกินลูกแม่สอดพากิน วันนี้จะมารีวิวไมค์ สาย ไมค์สายของ Boya ครับ ไมค์สาย Boya รุ่น บี วาย เอ็ม วัน นะครับ บี วาย เอ็ม วัน สำหรับคนที่ จะทำคลิปวิดีโอหรือทำช่อง YouTube นะครับ ควรจะมีครับ หรือว่าต้องมีครับ เพราะว่า เรื่องของเสียงที่ออกมาเนี่ย สำคัญมากนะครับ ถ้า ได้คุณภาพเสียงที่ไม่ดีนี่ก็คลิปวิดีโอก็ ไม่ค่อยน่าตื่นเต้นนะครับ ไม่ค่อยน่าประทับใจ ครับ ไมค์สายรุ่นนี้นี่ หาซื้อได้ที่ Lazada นะครับ ราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ สามร้อย สามร้อยกว่าๆครับ สั่งซื้อใน Lazada ได้ครับ แล้วรุ่นนี้นี่ข้อดีคือยาว ยาวมากเลยครับ ยาวประมาณ หก เมตรนะครับ ที่พับที่ม้วนไว้เลยนะครับ ยาวประมาณ หก เมตร คือ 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 สามารถอยู่ไกลๆกับตัวกล้องได้เลยนะครับ เนี่ย แล้วข้างไอตัวหนีบนี่ก็จะมี ที่ฟองน้ำที่ไม้นี่เลยนะครับ ตรง ตรง ตรงไม้จะมีที่หนีบปกเสื้อนะครับ <coughs> ฟองน้ำ แล้วก็จะมีที่กล่อง สำหรับ ใส่ถ่านนะครับ เพราะว่าเราจะเอาไปใช้กับกล้อง กล้องคาเมล่า กล้องพวก ดี เอส แอล อาร์ ได้นะครับ คือ เอาไปต่อได้ก็เพียงแต่ที่เราปรับที่ตรง ตรงกล่องถ่านนี่นะครับ ตรงนี้มันจะมีที่ใส่ถ่านนี่นะครับ ใส่ถ่าน ใส่ถ่านได้ตรงช่องนี้ อืม จะใส่ ต้องกด กดนี่ลงไป โอเค นี่นะครับ ใส่ลงไปใน ในช่องนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ม้วนเข้ากล่องมาใส่คืนเหมือนเดิม แล้วก็ เราก็มาปรับตรงนี้ครับ ตรงนี้มันจะมี สวิตช์สำหรับ อ่า กล้องคาเมล่า หรือจะมาที่ สวิตช์ปรับสวิตช์มาที่ กล้องจากโทรศัพท์ครับนี่ครับ อันนี้ขึ้นมาหากล้องโทรศัพท์นะครับ ปรับได้ แล้วก็ข้อดีมันคือยาวมากครับนะครับยาวมากหกเมตรนะครับ แล้วก็มีหัวต่อนี่เป็นหัวดัดแปลงนะครับหัวแปลง สำหรับที่เราจะเอาไปใช้กับพวกไอ้ เครื่องขยายเสียงครับแล้วก็ต่อหัว ตรงนี้ได้นะครับเพราะหัวมันจะไม่เท่ากันนะครับ อันนี้มันหัวศูนย์จุด เท่าไหร่เนี่ยผมจำไม่ได้ แต่ที่เป็นหัวสำหรับเสียบเข้ากับไอ้เครื่องขยายเสียงได้ครับ ถ้าเป็นหัวดัดแปลงนะครับนี่ครับ เอาไปต่อเครื่องขยายเสียงได้แต่ถ้าเราจะเอามาต่อกับโทรศัพท์ก็ใช้หัวแบบนี้ครับ นี่นะครับ ข้อดี ก็ทำให้เสียง นุ่มแล้วก็ไม่มีเสียงรบกวนนะครับ ไม่มีเสียงรบกวนจากข้างนอกเพราะว่าเราไปถ่ายกลางแจ้งนี่จะมีเสียงรถเสียง อะไรรบกวนเยอะแยะไปหมดเลย แต่ถ้ามีไมค์ตัวนี้มันจะอยู่ใกล้แค่ตัวเรามากเสียงก็จะนุ่มขึ้นซอฟต์ขึ้นตั้งเยอะนะครับ สั่งได้ครับใน Lazada นะครับไม่แพงครับสามร้อยกว่าบาท Boya นี่เป็นของที่แดงนะครับ ครับโอเคครับ แล้วก็มีอีกนี่งานคือมีซองหนังครับนี่ซองหนังของ Boya เขาทำมาดีนะครับ ซองหนัง Boya โอเคครับ ถูกใจชอบใจช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ